กูดับกูไม่ได้ยินใครหรือเปล่าวะ
กลัวแล้ว
ได้ยินได้ยินแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เขียวเดียว
สวัสดีครับ วุ่นวายอยู่ไหนครับ
วุ่นวายคือคนไหน
หัวเหลือง
นี่วุ่นวายหัวส้ม
แหมมึงหัวทองท้ายเลยมั้งไอ้เหี้ย
คืออะไรอ่ะมึงก็ถามอีกมึงถามวุ่นวายนี่
มาเยอะวะเนี่ย
นี่ไงมิลินเพื่อนวุ่นวายควาย
เอ้า
หัวเดียงหัวเดียงหัวชมพูชื่อมิลินโง่มึงโง่มึงเนี่ย
โดนด่าอีกแล้ว
หัวเดียงไม่ใช่ไม่ได้ด่าวุ่นวาย
ฮะหวัดดีหยังคืออะไรวะ
หัวเดียงอ่ะหัวเดียงอ่ะ
ไอ้กล้วย
เออด่ามันเลย
ไอ้กล้วยฟังหน่อย
ว่าเรื่องพี่เบา
ว่าด่ามันเลย
ชื่อวุ่นวาย
ใช่
หนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
ซื้อมามาจ้า
โอเคจุนจ้าน
ส่วนเพื่อนจุนจามึงอะพี่
โอเควาวุ่น
กล้วยมึงกูเคลียร์ให้กูดิ มึงเคลียร์ให้กูดิ
หนูชื่ออะไร
คนนี้ชื่ออะไร ฮะ
ชื่ออะไรคุย
ควายควาย
กล้วยกล้วย
อ๋อกล้วย
พูดไม่ชัด
โอเคโอเค
คุยคุย
อะคนรัก
น้องชื่อกล้วย
อะไรวะจะหายไม่ก็ตัดอี
มือหน้าเดินทำไมแปลกๆวะยี่ไหม
พระบอมมึง
มิลิน
คนละจิ้มกันเหรอ
สวัสดีนะ
มิลินชื่ออะไร
มิลินชื่ออะไร
มึงใครอ่ะ
มิลินใส่หู
ไปไหนไปด้วยดิไปไหนไปด้วย
หูของไอเนี่ยของอะไรนะพี่เด็ก
โอ้อุ้มแบบน่ารักด้วย
ไอ้กล้วยว่ามึงอกหักแล้วแหละ
มึงอุ้มกูเลยไอ้ยี่หมายวุ่นวาย
แล้วมึงลงไปตรงนี้กับกูไปดุ้มไอ้กล้วยก่อน
อ้าวก็อยากไปด้วยอ่ะ
หลวงพ่อ
หลวงพ่อเดี๋ยวครับ
กรุณา
นมัสการ
หลวงพ่อกรุณาขยับขยับขยับออกไปอีกหน่อยได้ไหมจ๊ะ
มันผิดศีลนะหลวงพ่อไอ้อายุวันโนสุขังพลัง
พี่อยากโดนด่าเวลาจะได้รู้ว่าอะไรตายก่อนกัน
ทีมงานพาวุ่นวายไป ตมหน่อยตมหน่อย
ต้องพาไอ้กล้วยไก่มิลินไปด้วยสิจะพาวุ่นวายอย่างเดียวเลย
พาเขาไปทางออกไล่กูก็แล้ว
ขโมยขึ้นมาอุ้มมันมาอุ้มมันมาอุ้มมันมา
ไอ้เหี้ยแล้วแขนกูยังขาดอยู่เลยเหี้ยแขนเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยอยู่ไหนกัน
ขอบคุณสำหรับรถที่ไม่รู้ว่ารถใคร
เจ้าของรถมา
มันไปแล้ว
เขาขโมยรถหนูค่ะ
ใช่ใช่ใช่เด็ก
ไม่ใช่ค่ะคุณตลอคิดดูเอาว่าเด็กน่ารักน่ารัก
เดินไปข้างบนก่อนครับ
น่าสงสารแบบนี้
จะไปเสื้อ
จะขโมยรถ
โอ้เขาขโมยรถ
เนี่ยทางแก๊งเลยทางแก๊งเลยคุณตำรวจเนี่ย
ไม่จริงครับไม่จริงครับผมยังไม่ได้ขโมยรถเลยใครขโมยรถสีชมพูไหนไม่มียังไม่ได้ขโมยเลยเดี๋ยวไม่ได้เอาเลยเดี๋ยวจะขโมยค่ะ
โห
รบกวนอยู่ในความสงบนะครับรบกวนอยู่ในความสงบนะครับรบกวนอยู่ในความสงบนะครับ
คะอยู่แล้วหนูต้องเงียบยังไงหนูต้องพูดให้คุณตำรวจฟังอธิบายให้ฟังว่าหนูไม่ได้ขโมยรถหนูไม่ได้ทำอะไรเลยหนูอยู่เฉยๆของหนูแต่เขาก็หาว่าหนูมา
ได้เหรอ
เงียบก่อนครับเข้าใจไหมครับเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเราจะนอนจำคุกนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณตำรวจไว้วันหลัง
ก่อนหน้า
คุณตำรวจ